ค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะของเจ้าของธุรกิจที่จะทำให้เราเสียภาษีเยอะกว่าเดิม ค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะ คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในบริษัทค่ะแล้วก็มีการบันทึกนะคะ รายจ่ายนะคะ ตามรอบของตัวบัญชีเอง แต่รายจ่ายที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ในทางภาษีเนี่ยไม่ได้ถือว่ามันเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิวันนี้นะคะเราก็เลยจะยกตัวอย่าง 5 ตัวอย่างของค่าใช้จ่ายที่ตัวเจ้าของธุรกิจนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ อย่างที่ 1 รายจ่ายส่วนตัวของผู้บริหารนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ค่าช้อปปิ้ง ค่าน้ำมัน ค่าที่ให้โดยเสน่หานะคะ อย่างเช่นพวกค่าใช้จ่ายที่เราให้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดพนักงาน ในส่วนนี้นะคะ เราไม่สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้ 2. รายจ่ายที่ให้บริษัทแม่หรือว่าบริษัทลูก ในทางภาษีนะคะ นับว่ายังคงเป็นบริษัทเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าสินค้าหรือว่าค่าบริการ เงินตรงนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นเงินไหลเวียนของบริษัทเดียวกันอยู่ดีค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะจะไม่ได้นับเป็นรายจ่ายทางภาษี 3. รายจ่ายที่ไม่ได้มีผู้รับชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจ SME ค่ะ ที่มีรายการยิบย่อยนะคะ ในการทำจ่ายแต่กลับไม่มีหลักฐาน ในส่วนนี้นะคะ การที่เราไม่มีหลักฐานค่ะ ไม่สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในเชิงภาษีได้ 4 นะคะ รายจ่ายที่เป็นการลงทุน ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะต่อเติมนะคะ หรือว่ารีโนเวทใหม่ แต่ทำไปเพื่อการปล่อยเช่า หรือเพื่อขาย ในทางภาษีนะคะ จะนับเป็นรายจ่ายเพื่อการลงทุน แต่หากเป็นการซ่อมแซมเพื่อการใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ในส่วนนี้ก็อาจจะนับเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีได้ค่ะ 5. รายจ่ายค่าปรับค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัททำผิดกฎหมายมานะคะเราก็ต้องเสียค่าปรับสรรพากรนะคะ จะมองว่าธุรกิจนี้ทำผิดกฎหมายเอง และได้รับบทลงโทษจากภาครัฐ ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ้าของธุรกิจจะต้องเข้าใจค่ะว่ารายจ่ายแต่ละประเภทเนี่ยเข้าข่ายกลุ่มประเภทไหน และเข้าข่ายในฝั่งของรายจ่ายต้องห้ามหรือเปล่า เพราะส่วนนี้นะคะจะมีผลทำให้เกิดการบวกกลับตอนคำนวณภาษีในแต่ละรอบบัญชี ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเกิดการบวกกลับขึ้นมาค่ะ ภาษีในส่วนนี้เราก็ต้องจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ